ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาเป็นถุงเลย เท้าออกมาหางออกมาลำตัวโอ้โหพุง ปุ่มปุกลุก ออกมาแล้วออกมาแล้วทุกคน วันนี้เราจะมาดูลูกหมาตกน้ำ เอ้ยไม่ใช่ มาดูหมาน้อยเกิดลูกกันค่ะ หมาอายุยังไม่ถึงปีเลยนะคะ นี่ค่ะ สถานที่เกิดคือใต้ต้นมะขาม โอ้ยเดี๋ยวฝนก็ตกต้องทำที่กำบังให้ด้วย เกิดที่อื่นไม่เกิดดูสิเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันร้องนะคะ ออกมาแล้วหนึ่งตัวทุกคน เดี๋ยวต้องรอถ่ายคลิป เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่า หมากับคนเนี่ยเกิดคล้ายๆกันไหม ยังไม่เคยเกิดลูกนะคะรถเนี่ย แล้วก็ยังไม่เคยเห็นหมาเกิดลูกด้วย คลิปนี้จะได้ดูกันแบบเต็มๆแล้ว น้องหมาตัวนี้ชื่อว่าน้ำตาลนะคะ ท้องได้ประมาณไม่แน่ใจอ่ะทุกคนประมาณ2เดือน หรือว่า2เดือนกว่า วันนี้นะคะ อุ้ยออกมาแล้วทุกคนออกมาแล้ว โอ้ยมันไม่ชัดอ่ะ คือจะเอามือไป ดันขามันขึ้นก็ไม่ได้ เพราะว่ามันแหง่งใส่ดูดิ ออกมาแล้ว อันนี้ตัวที่2เนี่ยแล้ว น้ำตาลก็เลียกินรกลูกของเขาดูดิ เดี๋ยวเรากำลังจะจัดมุมนะคะ ให้เห็นชัดๆเนาะ อันนี้ตัวที่2นะคะ ขอให้เป็นตัวผู้เยอะๆนะ เพราะว่าไม่อยากได้ตัวเมียเยอะ โอ้ดูทุกคน น้ำตาลกินถุงน้ำคร่ำลูกนะคะ กินอะไรอะสายสะดือเหรอ ทุกคนเดี๋ยว ตัวที่3เนี่ยจะเปลี่ยนมุมนะคะ เดี๋ยวจะเห็นชัดกว่าเดิม อันนี้ไม่ได้เตรียมการนะคะ อันนี้ตัวที่2ค่ะ ดูลักษณะแล้วมันไม่ใช่ตัวผู้อ่ะ คืออยากได้ตัวผู้ ผ่านไป10นาทีแล้วทุกคน เดี๋ยวคงจะออกมาอีกตัวนะ เพราะว่าท้องน้ำตาลยังโตอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนมุมกล้องนะคะ มาอยู่ด้านหลังของน้ำตาล คือดูแล้วน้ำตาลกำลังมีอาการแบบว่าจะคลอดอีกตัวแล้วนะคะ รอดูนะคะ เหมือนแบบ น้ำคร่ำหรือน้ำอะไรพุ่งออกมาเมื่อกี้นะคะ น้ำตาลก็เลียอยู่ นี่เนี่ยจะออกมาแล้วบวมแล้วบวมแล้ว จะออกมาแล้วทุกคนดูดูดู ดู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 ออกมาแล้ว โอ้กำลังเบ่งอยู่ แต่มันไม่ร้องเนาะ มันร้องเฉพาะตัวแรก เอาละเอาละใกล้แล้วใกล้แล้ว ลุ้นมากเลยอะทุกคน ออกมาแล้วออกมาแล้ว เห็นแวบๆเห็นแวบๆ อันนี้ตัวที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าจะมีตัวที่ 4 กันไหม สามตัวค่ะทุกคน หลังอานทุกตัวเลย น่ารักมาก ดูอาการแล้วใกล้จะออกมาอีกตัวแล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ครึ่งตัวแล้ว <coughs> ขาหน้าโผล่แล้ว หัวออกมา แม่ช่วยดึง ตัวผู้ ออกมา ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ตัวผู้นะ ขอตัวผู้บ้าง โอ้ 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 อะไรเนี่ย โอ้ เออ เออ โอ้ย เกือบอ้วก เออ Oh my god อย่าดึง ดึงแรงไปไหม น้ำตาล โอ้ย <laughs> ทำไมมีแต่ตัวเมียวะ เอาตัวผู้ออกมาบ้างดิ โอ้ย อย่าดึงแรงขนาดนั้นสิ น้ำตาล กัดเลย โอ้ย โอ้ย ดึงแรงเกินไปละ เออ อย่างนั้นสิ <laughs> น้ำตาล
สรุปน้ำตาลได้ลูก4ตัวนะคะทุกคน
แข็งแรงแข็งแรง
คือรอ ละก็ไม่มีออกมาละท้องน้ำตาลก็แฟบแล้วนะคะ ได้แค่4ตัว แล้วก็เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะคะ นึกว่าจะมีตัวผู้ออกมาบ้างอะ
ลุกขึ้นมา
น่ารักไหมคะทุกคน